เรามาดูครับว่าเราจะเริ่มต้นเป็นนักธุรกิจ รอยัลเนเจอร์ ได้อย่างไรครับ เริ่มต้นง่ายๆครับ ค่าสมัคร 200 บาทตลอดชีพครับ ไม่ต้องมีต่ออายุครับ พร้อมรับ gift set นะครับ มูลค่า 500 บาทครับ ด้วยเงื่อนไขง่ายๆครับ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาบัญชีธนาคารครับ สมัครเสร็จปุ๊บ พร้อมรับส่วนลดทันทีครับ 20 ถึง 30% แล้วแต่หมวดของสินค้า ตรงนี้สำหรับคนที่สมัครเพื่อที่จะเป็นผู้บริโภคก็ซื้อสินค้าราคาต้นทุน หรือใครที่ชอบขายเป็นนักขายก็จะได้กำไรครับ 20 ถึง 30% นะครับ และมีคะแนนนะครับลงในระบบนะครับ คะแนนก็คือ 1 ต่อ 1.7 นั่นเองนะครับ เรามาดูครับรายได้หลักๆของนักธุรกิจอิสระนะครับ ก็คือบริษัท รอยัลเนเจอร์ ครับ เราจ่ายถึง 4 ช่องทางด้วยกันนะครับ รายได้ทางที่ 1 ครับ โบนัสแนะนำหรือว่าค่าแนะนำหรือ Fast Start Bonus ครับ เราจ่ายสูงถึง 40% ของคะแนนนะครับ จ่ายทุกครั้งเมื่อมีการซื้อซ้ำครับ รายได้ทางที่ 2 ครับ รายได้จากการจับคู่เริ่มต้นที่ 300 ถึง 500 บาทตามตำแหน่งครับ รายได้ทางที่ 3 ครับ เขาเรียกว่า Matching Roll Up นะครับ เราจ่ายทั้งหมดถึง 35% นะครับ ชั้นลูกครับ 15% ครับชั้นหลานครับ 10% ครับชั้นเหลนครับ 10% และที่สำคัญครับเราจ่ายจากรายได้สุทธิของลูกเราหลานเราเหลนเรานะครับโดยที่ไม่ได้เอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งมาจ่ายนะครับข้อที่4ครับรายได้จาก MTA Roll Up ครับของเราจ่าย20ชั้นชั้นละ 5% ครับรวมจ่ายสูงถึง 100% รายได้ Roll Up มาจากการรักษายอดของทีมงานเรานะครับที่อยู่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของเราไม่ว่าเราจะแนะนำเองหรือแม่ทีมเอามาต่อให้นะครับขอให้อยู่ใต้องค์กรเราซ้ายและขวานะครับเราจ่าย20ชั้นชั้นละ 5% รวมจ่ายถึง 100% เลยทีเดียวครับงั้นเรามาดูครับตำแหน่งต่างๆในบริษัท Royal Nature ครับเริ่มต้นที่ตำแหน่งแรกครับ Supervisor ครับเพียงแค่ทำคะแนนส่วนตัวนะครับ750คะแนนครับจะซื้อทีเดียวหรือสะสมก็ได้ครับคิดเป็นเงินมูลค่าแค่1,000 กว่าบาทเองนะครับเราก็จะมีรหัสในการทำธุรกิจถึง4รหัสครับสมัคร1รหัสแต่ได้ถึง4รหัสครับแน่นอนครับครั้งแรกเราอาจจะเริ่มต้นทำที่รหัสที่1ครับโดยหาทีมงานต่อฝั่งซ้ายของ 02 หาทีมงานต่อฝั่งขวาของ 04 พอรหัสที่1ครับเติบโตในเรื่องของรายได้ค่อยขยับเป็น 02 03 04 อนาคตเราจะมีรายได้ถึง4กระเป๋าด้วยกันนะครับเราจะมาดูรายละเอียดครับเมื่อเราเป็นตำแหน่ง Supervisor และไปเปิดโอกาสให้คนอื่นได้เป็นตำแหน่ง Supervisor เหมือนกับเราเราจะมีรายได้อย่างไรจากไหนนะครับแน่นอนครับตำแหน่ง Supervisor ครับคะแนนส่วนตัวครับ750คะแนนจ่าย5คู่ต่อวันต่อรอบครับเราอยู่ตรงนี้ครับคุณสมบัติผ่านครับ750คะแนนครับไปเปิดโอกาสให้กับนาย A ครับ750คะแนนไปเปิดโอกาสให้กับนาย B ครับ750คะแนนไปเปิดโอกาสให้กับนาย C ครับ750คะแนนสมมุติเราไปเปิดโอกาสให้กับเพื่อนของเรา3คนด้วยกันเรามาดูรายได้ครับการคำนวณง่ายๆครับรายได้ทางที่1ครับค่าแนะนำ 40% ครับ750คะแนนครับคูณ3คนคูณ 40% เราจะมีรายได้จากค่าแนะนำครับถึง900บาทนะครับรายได้ทางที่2ครับจับคู่คู่ละ300บาทถ้าเป็นลักษณะอย่างที่เราเห็นในภาพนะครับก็ได้1คู่นะครับแต่การจับคู่นะครับสามารถจ่ายสูงสุดในตำแหน่ง Supervisor ครับต่อเดือน 180,000 บาทเลยทีเดียวครับและรายได้ทางที่3ครับ MTA ครับก็คือมาจากการรักษายอดนะครับคนที่อยู่ใต้องค์กรเราทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ5ชั้นชั้นละ 5% ครับรวมจ่ายถึง 25% นะครับนี่คือคุณสมบัตินะครับนี่คือเรื่องของรายได้จากตำแหน่ง Supervisor ครับ เรามาดูครับตำแหน่งต่อมาครับก็คือตำแหน่ง Manager เรามาดูรายละเอียดนะครับถ้าเราเป็นตำแหน่ง Manager นะครับและไปเปิดโอกาสให้กับเพื่อนร่วมธุรกิจของเราได้เป็น Manager เหมือนกับเราดังภาพนะครับแน่นอนครับตำแหน่ง Manager ครับคุณสมบัติส่วนตัวครับสะสมคะแนนหรือซื้อทีเดียวครับ 1,500 คะแนนจ่าย 15 คู่ต่อวันต่อรอบครับเราเป็นตำแหน่ง Manager ครับไปเปิดโอกาสให้กับนาย A เป็น Manager ครับนาย B เป็น Manager ครับและนาย C เป็น Manager เช่นกันครับเรามาดูรายได้ครับรายได้ทางที่1ครับค่าแนะนำครับ 40% 1,500 คะแนนคูณ3คนครับคูณ 40% เราจะรับค่าแนะนำถึง 1,800 บาทนะครับรายได้ทางที่2ครับจับคู่ได้คู่ละ420 บาทลักษณะดังภาพก็ได้1คู่นะครับแต่สูงสุดนะครับจ่ายต่อเดือนถึง 576,000 บาทเลยทีเดียวครับรายได้ทางที่3ครับรายได้ matching ครับเราได้ 15% นะครับจากชั้นลูกรวมจ่ายนะครับต่อเดือนต่อคนถึง 67,500 บาทเลยทีเดียวครับและรายได้ทางที่4ครับรายได้ MTA ครับเราจ่ายถึง10ชั้นชั้นละ 5% รวมจ่ายถึง 50% นะครับทั้งหมดนี้คือเรื่องของรายได้ของตำแหน่ง Manager ครับเรามาดูต่อครับเมื่อเราเป็น Manager ก็ Qualify ขยับตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยๆครับเป็นตำแหน่ง Director President ครับสะสมยอดคะแนนส่วนตัวครับก็